สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเอ่อสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ลัคนาเมถุนหรือว่าคนที่มีดาวศุกร์นะคะ สถิตอยู่ที่เมถุนนะคะสำหรับเอ่อคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงนะคะ ประจำเดือนเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หลังจากที่ฝนหายไปนานมากนะคะ เรียกได้ว่าหายไปเป็นปีๆ คือหายจาก YouTube นะจ๊ะ แต่ไม่ได้หายจากวงการดูดวงนะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะ ยังคงดูอยู่ใน Instagram นะคะ แล้วก็เอิ่มใน Facebook ก็ยังดูอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าใน YouTube เราไม่ได้มาทำคลิปยาวๆแบบนี้เท่านั้นเอง เพราะขี้เกียจ งานเยอะงานยุ่งด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็หวังว่าตัวเองจะกลับมาทำอย่างอย่างจริงจังมากนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ เอาละค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ลัคนาเมถุนเนี่ยประจำเดือนเมษายนนะคะ เรียกได้ว่าเดือนนี้สำหรับความรักของคนมีคู่เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่คนมีคู่ก่อนนะคะ แต่ว่าจริงๆในเดือนนี้ค่ะ เรียกได้ว่าชาวเมถุนเนี่ยเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ค่อนข้างโดดเด่นมากนะคะ เป็นจังหวะเวลาที่โดดเด่นฮอตฮิตนะมีคนนะคะสนใจคุณเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยดาวศุกร์นะคะอยู่ในเรือนที่สิบเอ็ดเป็นเรือน connection สังคมเพื่อนฝูงนะคะ คุณก็จะมีโอกาสโดดเด่นอยู่ในหมู่วงสังคมเพื่อนไปออกงานปาร์ตี้สังสรรค์อะไรเรียกได้ว่าจะเป็นช่วงที่คุณโดดเด่นแล้วก็มีคนให้ความสนใจคุณมาก เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างมีเสน่ห์พอสมควรเลยนะคะ ฉะนั้นทำอะไรเกี่ยวกับคนนะคะมากๆจะดีแล้วก็จะค่อนข้างเหมาะกับคุณพอสมควรสำหรับคนมีคู่เองค่ะสำหรับคนมีคู่เรียกได้ว่าในเดือนนี้ก็ความรักค่อนข้างมั่นคงหนักแน่นนะคะ มั่นคงหนักแน่นเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ เรียกได้ว่าทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างราบเรียบนะคะ เข้าใจถ้าเกิดใครที่มีปัญหานะคะ แล้วก็ทะเลาะกันนะคะ มีเรื่องของการผิดใจกันทำให้เกิดเรื่องของการเสียความรู้สึกนะคะ หรือว่าเรื่องของความทุกข์ใจอะไรบางอย่างตรงนี้ฝนบอกได้เลยนะคะ ว่าต้องรีบจัดการและแก้ไขด่วนนะคะ เป็นการด่วนเรียกได้ว่าเป็นช่วงของการที่ต้องรีบเคลียร์ปัญหา ถ้าตัวคุณเองเนี่ยเหมือนแบบถ้าเขาไม่มาง้ออ่ะ แล้วเราถามตัวเองดูก่อนว่าเรายังอยากให้เขาอยู่ในชีวิตของเราไหม ถ้าเรายังอยากให้เขาอยู่ในชีวิตเราลดความอีโก้ของตัวเองลง ลดความเป็นตัวของตัวเองลง แล้วก็เข้าไปพูดคุยกับเขานะคะ เข้าไปง้อเขาก่อนก็ได้ บางทีคนง้อก่อนไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนผิดเสมอไป หรือว่าไม่ได้แปลว่าเราจะต้องแบบ ยอมรับ คือ คือความรักอะค่ะ มันไม่ใช่ใครผิดใครถูกหรอกเนาะ ฝนว่าอย่างงี้ เอาแค่เรามีความสุขในการที่อยากจะให้เขายังอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไงก็เข้าไปพูดคุยกันก่อนนะ จะช่วยแก้ไขปัญหานะคะ เข้าไปคุยสม่ำเสมอ ถ้าเราแบบอยากจะง้อใครต้องสม่ำเสมอ แล้วก็เอ่อแสดงความเป็นตัวของตัวเองออกไปนะคะ เรียกได้ว่ามีเอ่อถ้าไม่ได้ใครที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของความรักนะ คนมีคู่เนี่ยความรักของคุณจะมั่นคงนะคะ แล้วก็แฮปปี้ แล้วก็เข้าอกเข้าใจกันดีค่ะนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังว่าพอช่วงนี้จังหวะเนี้ยคุณโดดเด่นอย่างเงี้ย ก็จะมีคนมาชอบมาจีบคุณอะไรอย่างเงี้ย มีคนมาแบบมาแอลแอลคุณอะ ตรงเนี้ยต้องระวังให้ดีนะ ดูก่อนนะถามจะทำอะไรถามใจตัวเองก่อนนิดนึงว่าตัวเองพร้อมหรือเปล่า นะคะเออว่าจะเอาใครเข้ามาในชีวิตอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนมีคู่ไม่งั้นอาจจะกลายเป็นว่าทำให้คุณได้ต้องแบบมีเรื่องของความผิดหวังหรือว่ามีเรื่องของความเสียใจในเรื่องของความสัมพันธ์ได้มันก็ไม่ได้แฟร์ถูกไหมนะคะระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารกันด้วยนะคะการสื่อสารกันใน ช่วงจังหวะเดือนนี้เนี่ยอาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเราพูดไปแบบนึงคนรับสารอาจจะฟังไปอีกแบบนึงนะคะแล้วยิ่งโดยเฉพาะการเขียนการพิมพ์เนี่ยการแชทด้วยเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเนี่ยบางทีพิมพ์ข้อความแบบนี้เราอะ moment เราเป็นอีกอีกแบบนึงคนอ่านอยู่ในอยู่ในอารมณ์นึงแล้วก็อ้าวชิบหายทะเลาะกันอย่างเงี้ยตรงนี้ต้องให้ระมัดระวังมากพอสมควรนะคะเพราะว่ามีโอกาสนะคะมีปัญหาในเรื่องของการการสื่อสารกันอยู่นะคะตรงนี้ต้องระมัดระวังมากๆเนาะอ่ามันอาจจะทำให้ผิดใจกันได้อะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฝนมองว่าสำหรับชาวเมถุนเองคนมีคู่ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ไม่ได้แย่มากมายนะนะคะเขาอกเข้าใจกันดีรักกันดีนะคะระวังความอีโก้กับคำพูดเนาะเท่านั้นเองนะคะเอาละค่ะสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่า complicate เรียกได้ว่ามีคนคุยแต่ว่ายังไม่ได้มี status อะไรยังไงนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะเดือนเอ่อเมษาเนี่ยนะคะเรียกได้ว่ามีโอกาสที่ดีเข้ามานะคะนี่ไพ่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอ่าเรียกได้ว่าโดนใจถูกใจกันนะคะบางคนเนาะอ่าแต่ว่าถ้าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยอะมันไม่ชัดเจนสักทีแล้วเขาก็ไม่อะไรกับเราเลยคิดออกปะมันดูไม่มีท่าทีที่จะดีขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องแบบเข้าข้างตัวเองนะตรงเนี้ยมีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจแบบยอมแพ้จ้าฉันไม่เอาแล้วพอแล้วกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic แบบนี้จะมาอยู่ทำไมอะไรเงี้ยจะเอายังไงก็ไม่เอาไม่ตัดสินใจว่าตกลงเรายังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสได้พูดคุยกันนะคะว่าเออสรุปแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราเนี่ยคุณมองว่ามันเป็นไปในทิศทางไหนอยากให้มันเป็นไปยังไงอยากให้ความสัมพันธ์มันมันไปไกลขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาไม่ให้คำตอบเราหรือว่าเขาไม่ชัดเจนอะไรกับเราเลยตรงนี้นะคะมีโอกาสค่อนข้างสูงที่คุณจะตัดสินใจแบบเอาตัวเองออกมานะคะพอแล้วจ้าถ้าเธออยากจะกลับมาง้อฉันก็เรื่องของเธออะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามันเหนื่อยเกินไปบางทีเราแบกอะไรมาเยอะๆเราแบกปัญหาหรือแบกทุกอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์มาเยอะทำไมเราจะต้อง ต้องทนแบกต่อไปวะอะไรอย่างเงี้ยฝนไม่อยากให้ทุกคนไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic อะค่ะไม่ว่าเราจะอยู่ใน status ไหนก็ตามเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเรามีความสุขในการอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ถ้าเราตอบตัวเองได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเรามีความสุขว่ะถึงเขาจะไม่ได้ให้สถานะของเราถึงเขาจะไม่ได้บอกเราว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ณตอนนี้เรามีความสุข ฝนว่ามันก็โอเคแล้วค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ก็ถือว่ายังอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าวันหนึ่งที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่มีความสุขแล้ว เรามีแต่ความทุกข์ เรามีแต่ความแบบทำไมอะอะไรอะยังไงอะต้องการต้องการต้องการอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้แล้วเราเขาไม่สามารถให้ให้อะไรกับเราได้เลย ฉะนั้นเราก็ควรพาตัวเองออกมาค่ะ move on ตัวเองออกมา อย่างนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แล้วเดือนนี้ฝนมองว่าสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนหรือคนที่มีดาวศุกร์อยู่ในเมถุนก็ตาม คุณจะสามารถจัดการในเรื่องของอารมณ์ของคุณได้ ในเรื่องของความรักของคุณได้ว่าคุณจะเอายังไงกันแน่นะคะ แล้วเดี๋ยวดาวศุกร์เนี่ยเขาจะเข้าไปอยู่ในเรือนที่ สิบสอง ด้วย พอเขาเข้าไปอยู่ในเรือนที่ สิบสอง เนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่มันเหมือนกับเราเริ่มมาคิดทบทวนในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เชื่อว่าคุณจะสามารถตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวของคุณเองได้นะคะอ่าสำหรับคนโสดเองนะคะสำหรับคนโสดเนาะคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากกว่าหนึ่งมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาสนใจคุณนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าค่อนข้างคลิกกับคุณมากพอสมควรแต่ตัวคุณเองเหมือนกับแบบ ยังอยากเลือกว่ะอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะยังรู้สึกแบบ ดูก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังอยากได้แบบนั้นแบบนี้คนนั้นคนนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณก็ คือบางทีเราไม่ได้แบบ เราโสดมาตั้งเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะเลือกใครมาในชีวิตของเราอ่ะเราก็ต้องดูนิดนึงหรือว่าเฮ้ยเราถูกทิ้งมาเราแบบผิดหวังมาการที่เราจะเลือกใครเราก็ต้องเลือกการที่จะมีคนเข้ามาเราก็ต้องเลือกนิดนึงว่าเฮ้ยเราจะคุยกับใครอะไรยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะคุยกับคนธาตุน้ำนะคะมีไพ่ธาตุน้ำเข้ามาเนาะธาตุน้ำคือราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะหรือว่าคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะรวมไปถึงมีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะหรือว่าคนที่แบบเอ่ออายุต่างจากคุณมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะเรียกได้ว่ามีโอกาสนะจริงๆแล้วชาวเมถุนเนี่ยเป็นราศีที่มีโอกาสที่จะปีนี้จริงๆมีโอกาสเจอรักแท้เด้อ ใช่ไหม อืมแต่ต้องระมัดระวังคนมีเจ้าของมาชอบด้วยนะเพราะว่ามันยังมีดาวเนปจูนเนี่ยนะคะที่มันทำมุมที่ไม่ดีเนาะถึงเอ่อถึง เรือนความรักคู่ครองของคุณอาจจะเจอคนมีเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอ่อความสัมพันธ์ที่แบบเกี่ยวกับพัวพันกับรักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ยได้เช่นเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเด้อนะคะดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์ทำมุมที่ดีถึงด้วยเรียกได้ว่ามีโอกาสเจอเอ่อ soulmate ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะปีนี้ชาวเมถุนเนี่ย ได้อยู่นะความรักโดดเด่นอยู่นะคะมีโอกาสมีเข้ามาเนาะสำหรับคนโสดเนาะแต่ว่าในส่วนของเรื่องอื่นๆการงานการเงินนะคะหรือว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยเรียกได้ว่าเอ่อคุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการงานก็จะได้รับความช่วยเหลือเนาะจากคนที่เอ่อ คนที่เคยแบบห่างหายกันไปนานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าเข้ามา support คุณได้ แต่มีโอกาสนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยว่าอาจจะมีเรื่องให้เสียเงินใช้เงินหมดเงินค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงระมัดระวังเกี่ยวกับเงินหายอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ เรื่องที่ใช้จ่ายมันมากเหลือเกิน บางคนไปช้อปปิ้งไปเสียเงินค่าไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยสนอง need ตัวเองมากพอสมควรหรือว่าบางคนอาจจะคือพอด้วยความที่ดาวมันไปอยู่ในเรือนที่สิบเอ็ดเยอะบางทีมันเป็นช่วงจังหวะเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าไปปาร์ตี้สังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มีโอกาสที่จะเสียเงินได้ค่อนข้างสูงนะคะหรือว่ามีรายจ่ายค่อนข้างเยอะตรงนี้ต้องให้ระมัดระวังแล้วก็จัดการในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีใครแล้วก็ที่สำคัญนะคะอีกอย่างนึงนะไม่ควรที่จะ อยากไปมีเรื่องกับใครจนถึงขึ้นลงขึ้นศาลเพราะมีโอกาสแพ้ได้ไม่ดีเลยนะคะตรงนี้ให้ระมัดระวังมากๆนะคะอย่าไปมีเรื่องปัญหาทะเลาะเบาะแว้งแบบขั้นหนักไม่เอาไม่เอานะคะการงานพอไปได้นะคะไม่ได้ถึงกับขั้นหวือหวาอะไรมากนะคะระวังความผิดพลาดในเรื่องของการงานแล้วก็อาจจะเป็นจังหวะที่คุณอาจจะต้องแบบพอมันพลาดมามันต้องเอาเวลาไปแก้เยอะมากๆเลยแล้วก็ กลายเป็นว่าเสียเวลาในชีวิตมากพอสมควรเลยกับการที่จะต้องไปจัดการหรือไปแก้ไขในเรื่องนี้นะคะระมัดระวังสิ่งที่ต้องระมัดระวังของชาวเมถุนในเดือนเมษาคือระวังเรื่องคำพูดนะคะมีไพ่ดาบขึ้นมาด้วยนะคะความคิดคำพูดนะคะไม่ถนอมน้ำใจคนการติดต่อประสานงานหรือว่าการสื่อสารต่างๆมันไม่ราบเรียบนะคะมันติดขัดนะคะเกิดการติดขัดฉะนั้นจะทำอะไรทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยประสานงานกับใครเนี่ยต้องเหมือนกับแบบ recheck recheck ด้วยนะแล้วก็ ต้องดูดีๆแบบบางทีเราคิดว่าเราส่งสมมติว่าส่งเมลคิดว่าส่งไปแล้วแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ไม่ผ่านทุกอย่างต้องเกิดการ confirm ให้มันชัดเจนมากๆนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะผิดพลาดในเรื่องของการติดต่อสื่อสารหรือว่าการประสานงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าจะมี full moon ในเรือนของการงานด้วยเนาะถ้างานใครที่คิดว่าจะจบหรือว่าจะลาออกเนี่ยถามว่าจะมีโอกาสได้งานใหม่ไหม จริงๆก็พอมีนะคะแต่ฝนว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เด่นมากนะ อาจจะอาจจะอาจจะช้าอยู่อ่ะอืมนะคะประมาณนั้นถ้าจะไปขอความแบบช่วยเหลือจากเพื่อนเก่ารุ่นพี่หรืออะไรอย่างเงี้ยคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนอันนี้อาจจะได้นะอืมนะคะแต่ว่าเหมาะกับการที่เอ่อ เหมาะแต่ก็ยังไม่อยากให้ออกเนาะ อืมนะแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหาในเรื่องของการงานอย่างที่บอกนะคะเอาละค่ะและนี่นะคะเป็นดวงสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนหรือว่าคนที่มีดาวศุกร์อยู่ในเมถุนนะคะห่างหายกันไปนานนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะพยายามจะกลับมาอย่างที่บอกนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันนิดนึงนะคะว่าใครดูครั้งแรกหรือว่าใครเคยติดตามมานานแล้วแล้วก็ห่างหายไปนานแล้วก็คิดถึง อย่าลืมนะคะ และที่สำคัญค่ะ ฝนลงดวงประจำวันในทุกเช้านะคะ ที่ Instagram แล้วก็เพจ Facebook นะคะ มี Style Horo อย่าลืมเข้าไปกด Follow กดไลค์กันด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามดวงประจำวันในทุกเช้าตั้งใจขยันทำมาก ทุกวันนะคะเอาล่ะนะคะ ยังไงก็สำหรับวันนี้ขอบคุณชาวเมถุนทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ยังไงอย่าลืมนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงแบบ General Reading บางส่วนอาจจะตรงกับคุณหรือบางส่วนอาจจะ ตรงกับคนอื่นก็ได้ ไม่เหมือนกับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักมาได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ